ครับหลังจากสถานการณ์โควิดนะครับเริ่มคลี่คลายนะครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ มองเห็นว่าช่วงนี้มันสามารถที่จะ กระตุ้นนะครับและประชาสัมพันธ์เนี่ยให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้นะครับ จึงได้ร่วมกับ ผู้ผลิตรายการ Viewfinder นะครับซึ่งเป็นของคุณภูริเนี่ยหิรัญพฤกษ์เนี่ยเดินทางมาถ่ายทำแหล่งท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเริ่มตั้งแต่อำเภอปาย แล้วก็มาที่จาโบ แล้วก็ที่อำเภอเมืองนะครับโดยมีวัตถุประสงค์หลักเนี่ยเราต้องการที่จะกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศนะครับเพราะว่าตอนนี้เราทราบดีว่า ในประเทศไทยเองเนี่ยเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับโดยเฉพาะจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยตลาดต่างประเทศนี่หายไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับถามว่ามีผลกระทบไหมมีผลกระทบอย่างหนักฉะนั้นแนวทางเดียวที่เราจะต้อง วางมาตรการและส่งเสริมการท่องเที่ยวคือในเรื่องของการเน้นการส่งเสริมให้คนไทยเนี่ยเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศให้มากที่สุดนะครับซึ่งเราก็มองว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราพ้นจากวิกฤตของโควิดในระดับหนึ่งนะครับฉะนั้นก็ต้องมีการประชาสัมพันธ์ในเชิงรุกให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับซึ่งมาตรการในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยเรามองว่าระยะใกล้เนี่ยน่าจะเน้นในเรื่องของการท่องเที่ยวลักษณะ เที่ยวทางภาคเหนือด้วยกันนะครับเชียงใหม่ลำปางลำพูนแพร่น่านในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะครับในขณะเดียวกันก็ยังเน้นในเรื่องของการท่องเที่ยวให้เกิดการเดินทางเชื่อมโยงระหว่างภูมิภาคในระยะต่อไปหรือว่าในระยะที่2นะครับสำหรับตลาดต่างประเทศเนี่ยผมมองว่าน่าจะอีกนานนะครับถ้าจะเป็นไปได้น่าจะเป็นตลาดระยะใกล้คือเอเชียจีนเนี่ยอันนี้ต้องรอนโยบายของรัฐบาลที่จะเปิดเข้ามานะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นคือตลาดการท่องเที่ยวภายในประเทศเนี่ยถือว่าเป็นตลาดที่มีความสำคัญในการที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้เป็นอย่างดีฉะนั้นในวันนี้เองเนี่ยผมเลยถือโอกาสเนี่ยประชาสัมพันธ์เชิญชวนกระตุ้นให้คนเนี่ย ที่กำลังจะวางแผนเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยเฉพาะช่วงกรกฎาเนี่ยเป็นวันเข้าพรรษาก็สามารถที่จะวางแผนมาเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราตระหนักคือในเรื่องของสุขอนามัยเพราะว่าตอนนี้พฤติกรรมการท่องเที่ยวของ คนไทยเนี่ย เริ่มเปลี่ยน มันจะมีศัพท์ที่เรียกว่า new normal เนี่ยพฤติกรรมเดิมแต่รูปแบบการท่องเที่ยวใหม่ฉะนั้นผู้ประกอบการเองนักท่องเที่ยวเองหลังจากนี้ไปเนี่ยต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวเองเนี่ยหลังจากนี้ไปเนี่ยเขาต้องมีการวางแผนการท่องเที่ยวนะครับเช็คโรงแรม รีสอร์ทร้านอาหารมีการวางแผนล่วงหน้ารูปแบบการท่องเที่ยวเองเนี่ยไม่ได้เดินทางมาในลักษณะเป็นหมู่คณะ จะเดินทางมาลักษณะเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับขับรถมาเป็นกลุ่มเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทหรืออาจจะเป็นครอบครัวฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยผมว่าพื้นที่ตรงนี้มันเหมาะกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่จะเชิญชวนเนี่ยคนเข้ามาท่องเที่ยวและแม่ฮ่องสอนเองเนี่ยไม่ได้มาลักษณะเป็น เป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มขนาดใหญ่นะครับ มันสามารถที่จะชูจุดขายเขาว่ามาเที่ยวแม่ฮ่องสอนเนี่ยเราปลอดภัย คนมาเที่ยวเองก็ปลอดภัย เพราะเรามีมาตรฐานในการรองรับในเรื่องของ social distance ในเรื่องของสุขอนามัยของกระทรวงสาธารณสุข มาเที่ยวสถานประกอบการ โรงแรม ร้านอาหาร ชุมชนต่างๆ ก็มีในเรื่องของมาตรฐานตรงนี้ที่จะรองรับนักท่องเที่ยว ฉะนั้นมาท่องเที่ยวแม่ฮ่องสอนเองเนี่ย ทั้งผู้ประกอบการก็สบายใจ นักท่องเที่ยวเองมีมาตรฐานในการที่จะเข้าใจเรื่องของมาตรฐานสุขอนามัย ผู้ประกอบการเองในพื้นที่เราเองเนี่ย เราก็มีการเตรียมความพร้อมในส่วนที่จะรองรับนักท่องเที่ยวครับ